สวัสดีค่ะ ที่อยู่ด้านหลังที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นมอสนะคะ สแฟกนัมมอสที่นำเข้าจากประเทศจีนนะคะ ที่เห็นข้างหลังตรงนี้นี่เป็นเกรด ห้า เอ นะคะ เป็นเกรดคุณภาพที่สูงที่สุดของมอสที่ประเทศจีนผลิตนะคะ เดี๋ยวพี่อูเอาให้ชมนะคะนี่ค่ะ จะเห็นว่าตัวเนื้อมอสนะคะ สะอาดนะคะ แล้วก็ขาวเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นขนาด ห้า กิโลนะคะ ขนาด ห้า เอ เกรด ห้า เอ นะคะ ห้า กิโลนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะเอาไปแช่น้ำนะคะ ให้ดูคุณภาพกันชัดๆเลยนะคะว่าเกรด ห้า เอ นะคะ สะอาดยังไงนะคะ นี่เป็นขนาดนะคะ จะเห็นว่าเป็นก้อนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ อัดแน่นมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อูจะแกะจากถุงออกนะคะ แล้วก็เอาแช่น้ำนะคะ เราไม่จำเป็นต้องแช่ทั้งก้อนนะคะ ก็คือแบ่งในปริมาณที่เราต้องการจะใช้ก็ เดี๋ยวพี่อูจะให้ดูเนื้อก่อน นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นก้อนเนื้อที่เขาอัดแน่นมานะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นเนื้อมอที่ค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะคะ อูแช่น้ำนะคะ แช่น้ำให้ดู เราปล่อยให้มันพองตัวสักพักหนึ่งนะคะ จะได้คุณภาพของมอสที่แบบว่าฟูพร้อมใช้นะคะ หลังจากที่แช่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ มอสก็จะพองตัวเต็มที่นะคะ เวลาจะใช้งานนะคะ เราก็แค่บีบน้ำนะคะ ออกมานะคะ เดี๋ยวพี่อูจะ กระจายเนื้อมอสให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ จะเห็นว่า คุณภาพของเส้นมอสนี่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ อาจจะมีตัว ก้านหญ้าบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ขยะที่เป็นอะไรที่สกปรกนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นคุณภาพแบบนี้นะคะ คือเกรด ห้า เอ นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ Thaigardenstore นะคะ จะทางเพจหรือว่า Shopee Lazada ได้หมดเลยนะคะ